เราอยู่ในเกมมือถือ Truck Simulator Indonesia นะครับ เกมใหม่จาก Bus Simulator Indonesia อันนี้อยู่ในโหมดอิสระนะครับขับอิสระ มุมมองภายในรถนะครับ แล้วก็สามารถเปิดประตูได้นะ มีโหมดถ่ายภาพนะครับ นี่เป็นไฟ แล้วก็ปุ่มควบคุมนะครับ จะมีพวงมาลัย ไจโรสโคป แล้วก็ลูกศร อันนี้จะเป็น ตำแหน่งของพวงมาลัยนะครับ ผมจะแนะนำให้เลือกเป็นทางซ้ายนะ เพราะว่าถ้าเราเลือกเป็นทางขวาเนี่ย ปุ่มซ้ายขวามันจะอยู่ทางขวานะครับ อาจจะไม่ถนัดเนาะ เราก็เลือกเป็นทางซ้ายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นพวกกราฟิกอะไรต่างๆนะครับ สามารถปรับสุดได้เลย อันนี้เป็นเสียงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสภาพการจราจรเนาะ แนะนำเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกียร์ ใครชอบเข้าเกียร์นะครับ ก็ปรับเป็นบวกลบหรือว่า H ก็ได้ เกียร์กระปุกนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากเล่นออโต้ก็ปรับเป็นออโต้เนาะ เดี๋ยวเรารอรถไฟ ข้างบนมันจะมีปุ่มตาเห็นไหมฮะ ถ้าเรากดทีนึงเนี่ย การควบคุมนะ ปุ่มต่างๆมันจะโปร่งใส ถ้าเรากดอีกรอบนึงมันจะหายไปนะครับ ถ้าเราจำปุ่มได้เราก็ขับโหมดนี้ได้นะ ฝนตก มีเงาสะท้อนนะครับ ที่ถนนด้วยนะ แล้วก็ แล้วก็มีน้ำกระเซ็นด้วยนะครับ จะเห็นไหม กลางคืนแบบนี้เห็นอยู่นะครับ เหมือนฝนจะหยุดละ ตกแป๊บเดียว อันนี้เป็นโหมดขับอิสระเนาะ เราสามารถไปเล่นโหมดอาชีพได้นะครับ ที่มีงานให้เรารับอะ แต่ว่าก่อนไปนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดคนขับรถ แล้วก็ตรงช็อปจะเป็นรถทั้งหมดภายในเกม ตอนนี้จะมีอยู่สี่คันนะครับ ก็คือคันที่เราขับเมื่อกี้ คันนี้นะครับ เก้าแสนห้าหมื่น คันนี้ห้าล้าน แล้วก็คันนี้สิบล้าน ตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันทดลองเล่นอยู่เนาะ รถอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไม่มีโหมดออนไลน์ ตรงกาลาดเราสามารถปรับแต่งใส่ skin อะไรได้นะครับ แล้วก็โหมดอาชีพจะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ โหมดขับอิสระจะเป็นปุ่มสีเขียว ใครอยากรับงานเนาะ ให้เลือกปุ่มสีน้ำเงิน อันนี้เป็นงานเก่าที่ผมรับค้างไว้ ครับ เลือกงานได้เลย แล้วก็งานไหนที่มันอยู่ไกลๆนะครับ แบบนี้เราจะต้องใช้เงินในเกมปลดล็อกนะครับ เนี่ยเป็นแผนที่ภายในเกม ใช้เงินในเกมปลดล็อกได้ ในโหมดอาชีพก็จะมี จี พี เอส บอกนะครับ ไป แล้วก็ปุ่ม start เครื่องดับเครื่องนะครับ จะเป็นคำว่า on สีส้มๆ ที่อยู่โหมดข้างกล้องถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครอยากดับเครื่องเนาะ แบบนี้ครับ แล้วก็ start เครื่องใหม่ มีเกจน้ำมันบอกนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่เรามี ข้างบนจะเป็น damage นะครับ ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปหัวใจ เราน่าจะเข้าเลนกลางไม่ได้นะ เดี๋ยวรอเขาไปก่อนแล้วกัน ใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตัวเกมเดี๋ยวจะมีการลงมอดเพิ่มได้นะครับ เหมือนกับเกม รถบัสเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ